และเราก็กินไปตลอดทาง
คำสุดท้ายจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วจะนับสี่รอบ สี่รอบคำสุดท้ายแล้วเนี่ย
กินแล้วเอาปกไป
เก็บไปกินบ้างละกัน
อ่องปูเกอร์
เพราะว่ามันเป็นรั้วปูน
นี่เราก็คือซื้อรั้วปูนอ่องปูหนูจะคว้างมีค่ามาก
เสียงกรอบสะเทือนหูกันสองข้างเลยอะ
ASMR มาก
โอ้ยกรอบกว่า ฟันแตก
หนังควายกรอบกว่า เราจะลองมากินกับปลาหมึกแห้ง
จิ้มทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ รู้สึกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยอร่อยกว่านะคะแค่ไฟ กับอ่องมันปู
เข้าอยู่นะ
สำหรับครั้งนี้สิ่งที่อร่อยที่สุดก็น่าจะเป็นข้าวเหนียวและเลนะคะ ส่วนแคบควายอร่อยอันดับสอง ส่วนที่ไม่เข้าเลยก็คือนี้ ความสุขของ
เนี่ยทางเข้าประตูผา